เนี่ยบ่มีคนเดินมานะผมเพราะว่า มันเป็นที่ที่บ่เป็นตาเดินนะครับ ส่วนมากเขาจะขึ้นข้างบนเหมือนนะครับ ขาดซะเนาะ โอ้ โห เอา ทักทายสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนกับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานในอิตาลีเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับมื้อนี้บ่าวขุนก็มาหาเห็ดเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่ามื้อนี้บ่าวขุน สิได้พอโลบ่นะครับผมอ้าวบ่ว่าหลายห้างพี่น้อง ไปชมกันเลยครับ ดอกแรกของวันนี้นะครับ มื้อนี้มาครับแม่บ้านครับผม แม่แม่บ้านเพิ่นเห็นแล้วดอกหนึ่งเพิ่นว่า ไหนอยู่ตรงไหน ตรงตะกร้านะ โอ้โหดอกสวยนะ อืม ดอกสวย อืม เพิ่นสิบังใบไม้นะครับ คนบ่สังเกตก็จะบ่เห็น เป็นดอกแรกของวันนี้นะครับ มื้อเพิ่นบ่ให้มาหาเก็บเด้อพี่น้อง เขาก็เลยมาหลายครับมื้อนี้รถจอดเต็ม โอ้โดนทากกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดินต่อกันเลยครับผมเดี๋ยวคนก็สิมาหลายนะครับ บ่าวขุนเห็นดอกน้อยนะครับผม แสดงว่าเพิ่นก็ เริ่มออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอาได้นะครับบ่ถือว่าน้อยปานใดนะครับ นี่ครับผม ดอกเดียวโคโลครับ อีกหนึ่งดอกนะครับ เห็ดช่วงนี้ก็สีประมาณนี้นะพี่น้อง เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนหาหลายหลายนะครับเห็ดมันก็จะบ่มีโอกาสใหญ่นะครับเพราะว่า คนมาเอานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ต้องหาตามป่าหรือว่าตามหญ้านะครับ ดอกใหญ่เพิ่นยังสิเหลือนะครับผม เดินต่อกันเลยครับ เจออีกหนึ่งดอกสวยๆนะครับผม นี่เห็นไหมถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะนะ มันจะดอกใหญ่อยู่แล้วนะ โอ้โห โอ้โหดูขาเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับเพิ่งโผล่มาแค่หัวนิดเดียวนะครับ ถ้าพอสังเกตนี่ เป็นของคนอื่นเลยนะครับ ให้แม่บ้านขูดขาบ่าวขุนไปต่อนะ อ้าวป้าไม่เจอดอกนั้นนะนะ
เอา
นี่ โอ้สองดอก
เขานึกว่าแตงบอกเก็บเก็บดอกนี้
อืม ชี้คนละดอกพี่น้อง เนี่ยสองดอก นี่ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันโตไม่ทันนะ คนมาเก็บ ทุกวันนะแต่ก็ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะ ขี่เก้าครับพี่น้อง มาที่เดิม มีเหมือนเดิม นี่ครับหนึ่งดอก จ้องจนปวดตานะครับถ้าเราบ่รู้ว่ามันเคยออกบ่อนใดนี่ เราที่บ่สังเกตนะครับผมนี่พี่น้อง เห็นบ่ ว่าคุณจ้องจนปวดตาเมื่อกี้ สุดท้ายก็เจอนะครับ ดอกก็ถือว่า บ่ขี้ร้ายนะครับผมพอดีพอดีนะฮะ เดี๋ยวบ่าวขุนก็ที่ขูดขานะเพราะว่าแม่บ้านเพิ่น ไปฟังผู้นะครับผมแยกทางนะครับผม ครับสวยงามนะครับประมาณนี้นะพี่น้อง ไปเดินต่อกันเลยครับ อากาศมื้อนี้แดดนะครับผม แดดแล้วก็ บ่หนาวปานใดนะครับ เฮ็ดให้เห็ดมันขึ้นดีนะครับอากาศแบบนี้แต่ถ้ามีลมนี่ ติยากแน่นะครับ อ้าวเดินกันต่อแล้วพี่น้อง ได้กินเห็ดแต่หาบ่เจอพี่น้องเอ้ย โอ้ สวยสวยสวยช่วยหน่อยช่วยหน่อย กว่าจะเจอนะห้าง ช่วงนี้ห้างนะครับเพราะว่า
มันจะวายละ
หนึ่งมันจะไว้สองคนมาหลายครับ เห็ดมันมีโอกาสที่จะใหญ่นะครับผม เนี่ยโชคดีเขายังได้ดอกสองดอกอยู่นะครับ โอ้ย อะไรเกือบเหยียบแล้วไป
เออ
สิ่งยอเลย
กินไม่กินตาไม่มีเลย
ได้กลิ่นหรือว่าหาไม่เจอ ต้องให้แม่บ้านเราหานะครับ ได้กลิ่นเหมือนหมาแต่ว่าหาไม่เจอนะ ดอกเล็กดอกน้อยก็สามารถเอาได้อยู่นะครับเพราะว่า เกินเกณฑ์อยู่ นี่ครับพี่น้อง ลบอยู่ข้างใน ถ้าพอสังเกตนี่บ่ได้กินเด้อมาช่วงนี้เพราะว่า คนหาหลายนะครับ อยู่ในโกน
วัน
อืม อ่ะ ที่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้อง ตรงนี้บ่าวขุนเคยได้ประจำนะครับ แต่ก็ ดอกบ่ใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าบ่ได้นะครับ ตุ้มมุอยู่ อาจจะมีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุน เดินหาหมู่เพิ่นก่อนนะครับเพื่อ ได้เพิ่มจากดอกสองดอก อาทิตย์ที่แล้วนี่เห็ดออกหลายนะครับคนก็หลาย อาทิตย์นี้เพิ่งก็เริ่ม น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ก็จะเป็น รอบของเห็ดที่มันเกิดนะครับนี่ครับพี่น้อง เดินกันต่อครับบ่มีมีดอกเดียวนะครับ เกือบไม่เดินขึ้นมานะครับ ตุบมุอยู่นะครับ ดอกเล็กๆแต่ว่าขาใหญ่นะครับ นี่ครับผม ขาตุกปุกอยู่นะครับบางดอกน้อยๆนะครับผม แต่ว่าขาใหญ่มาก คล้ายๆมีเส้นว่าเพิ่นจะออกนะครับบ่าวขุนเลยย่างขึ้นมา ได้สองดอกนะครับ สวยงามนะครับ ว่าแล้วต้องเจอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่บ่าวขุนเคยได้นะครับ มาสองมือที่แล้ว นี่ครับถ้าเราสังเกตก็จะบ่เห็นนะครับเพราะว่ามีใบไม้ บังอยู่นะครับผม โอ้ก็จะมีดอกเดียวเนี่ย อ่ะวันนี้ก็เอาเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมารอบสองนะผม อันนี้เพิ่นรอบแรกก็เริ่ม วายแล้วนะครับ ครับสวยงามนะครับถึงแม้ว่าจะดอกเล็กนะครับ นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว เซ นี่ครับตรงที่ บ่าวขุนมาหาประจำนะครับแต่ว่า เพิ่นที่ ชันนะครับ ส่วนมากคนก็สิบ่มานอกจากคนที่รู้ว่าเห็ดมันเพิ่นออกแถวนี้นะครับ โอ้โห สวยงาม ถ้าไม่มีใครมาเจอก็จะดอกสวยใหญ่นะครับ ทุกมุกนะครับ ดูขานี่ ขาอิ่มน้ำมาก เดินไปหาแม่บ้านครับเพื่อนๆแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะย่างยากแน่จักหน่อยนะผม แต่ก็ บ่ผิดหวังนะครับนี่ครับ เห็ด ปดชีโน่หรือว่าเห็ดผึ้งหวานผึ้งหอมเด้อพี่น้อง ก็ ประมาณขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าค้นหาหลายนะครับแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา โอเคครับอ่ะยังต่อกันเลยครับผมเพื่อ ได้มูไปอีกจักดอกสองดอกนะครับ นึกว่าแต่ไม่ใช่เห็ดนะครับ เห็นขาขาวๆนึกว่าก้อนหินนะครับผม โอ้โห กำลังสวยเลยนะครับ อ่ะดอกนี้บ่าวขุนสิขูดขานะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็ กว่าจะเห็นแต่ละดอกนะครับผม ก็ต้องใส่เวลาแหน่จักหน่อยเพราะว่า อย่างที่บ่าวขุนว่าคนมาหลายนะครับแล้วก็เห็ดก็ออกหลายช่วงนี้ก็ เริ่มสิวายแล้วนะครับ เราก็ต้องพยายามหา ในใบไม้เราหรือว่า <laughs> ในตอไม้นะครับผม ที่ให้มันตั้งโดเดคือบ่าวขุนมาเอางวดก่อนๆก็ คงสิบ่ได้นะครับเพราะว่า มันก็เริ่มวายนะครับอ่ะนี่ครับผม โอ้สวยงามมาก อ่ะเดินกันต่อครับ นี่ครับบ่าวขุนว่าแล้วนะครับผม เราสิไปหาโล่งๆนี่ยากนะครับ เราต้องมาหาในป่าหญ้าป่าไม้ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห ใหญ่ปะเนาะดอกเห็นแต่หัวนะครับผม โอ้ ไม่ธรรมดา โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับผม โชคดีเป็นยังบ่เฒ่านะครับ เนี่ยบ่าวขุนก็ต้องมาหาแบบนี้นะเพราะว่า เราสิไปหาให้มันตั้งนะมันคงจะเป็นไปบ่ได้นะครับ คนก็จะเยอะ มันก็จะหลงเหลือน้อยนะครับ เนี่ยเราต้องมาในป่า ต้นไม้ประมาณนี้นะครับผมโอ้สุดยอดเลย ขาดซะเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหคุ้มค่า คุ้มค่าที่เดินมานะครับผม คุ้มค่าที่ส่องหานะครับโอ้โหสุดยอดตอนนี้ต้องถ่ายรูปนะครับ นี่ครับถ้าเขาย่างถึกมุมเขาก็จะแนมเห็นนะครับผม ถ้าย่างข้างบนนี่รับรองดอกนี่บ่เห็นแน่นอนนะครับ เป็นจะบังหากใหม่อยู่นะครับผม นี่มันเป็นเห็ดบ่าวขุน นี่ สวยงามนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผู้ผู้ใดเห็นว่าเห็ดนะครับผม เป็นใบไม้นะครับ ถ้าดูด้านนู้น
เออถ้ามาด้านนี้
อ่าโอ้สวยงามมาก ให้ป้าได้ประจำตรงหลุมนี่ป้าเลยเดินมาดู ก็นึกว่าใบไม้มัน โผล่เฉยๆที่ไหนได้ โอ้โหขาสวยไหมนะโอ้โห สุดยอดเลย คุ้มค่าที่เดินมานะครับ เนี่ยมันออกบนไหนเขาก็ย่างมาหามันแล้วนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่มีพลาดนะครับ โอ้ดอกพอดีเลยนะ ดีถ้ากินนิดเดียว
คือพรุ่งนี้ก็จะบาน
อืมพรุ่งนี้เริ่ม บานนะ นะครับก็จะย่าง หายากนะจังน้อยแต่ก็ได้นะครับมื้อนี้ คิดว่าไม่เกินคนละ หนึ่งโลนะวันนี้ อ่ะย่างต่อครับเดี๋ยวไปไล่ผู้เฒ่าเป็นเสียงดังข้างหน้านะครับ เหมือนมีเส้นนะ ข้ามันจะมี โอ้
สวยอยู่
สวยอยู่แต่ถ้ากิน แต่ว่าก็โอเคนะ ให้แม่บ้านขูดขานะครับ เนี่ยถ้าคนไม่มาเจอก็จะโตใหญ่ บาน ของเล็กแต่โอ้พอดีนะ พอน่ารัก นึกว่าตาฝาดกับพี่น้อง บ่าวขุนเห็นเห็ด เพิงนะผมดอกใหญ่ๆ เอ่อกำลังที่ย่างไปหารถพอดีนะครับเดี๋ยวไปเมืองว่าที่งามขนาดใดพี่น้องไปชมกันเลยครับ นี่ครับข้างล่างนะครับผม ว่าจะเดินไปหา รถนะครับผมแต่เหลือไปแล้วโอ้ยตั้งเจนเทินอยู่นะครับ ไม่มีใครมาเจอเลย โอ้โห ดีนะที่เดินมาด้านนี้ ไม่งั้น เถ่าถิ่มพอดีครับผม โอ้โห โอ้ย อมอเรเมียวอมอเรเมียว แน่นปึ๊กเลยนะครับ เนี่ยบ่มีคนเดินมานะผมเพราะว่า มันเป็นที่ที่บ่เป็นตาเดินนะครับ ส่วนมากเขาจะขึ้นข้างบนเหมือนนะครับ แม่เจ้า สวยงาม หมดไปอีกหนึ่งวันนะผมสำหรับการหาเห็ดผึ้งหวานหรือว่าผึ้งหอมนะครับ มื้อนี้บ่าวขุนก็ได้ บ่ค่อยหลายมาเลยนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าคุ้มค่าได้ดอกใหญ่สองดอกนะครับ มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของ คนไทยไกลบ้านนะผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ่าวขุนสวัสดีครับ สุดยอด